คุณผู้ชมคะจับตารอบทิศวันนี้ชวนเกาะติดผลการตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ สองพัน ต้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโครงการนี้ลงทุนคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะแต่ว่าหลังจากเปิดใช้งานได้เพียง สอง ปี กลับพบว่าเสาไฟฟ้าชำรุดใช้การไม่ได้บางส่วนก็ถูกขโมยไปอีกด้วยค่ะวันนี้มีความคืบหน้าจากปปช.ภาค แปด ยืนยันผลการตรวจสอบว่าแล้วเสร็จแล้วนะคะและหลังจากนี้ค่ะเป็นการส่งให้กับปปช.ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบรายละเอียดต่างๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะชี้มูลความผิด เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือโครงการเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน สองพัน ต้นซึ่งกระจายอยู่ริมถนน ยี่สิบสอง สายในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชวงเงินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ได้รับงบอุดหนุนจากรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ติดตั้งแล้วเสร็จไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ว่าปัจจุบันค่ะมีสภาพเสื่อมโทรมอย่างที่เห็นหลังจากใช้งานได้เพียง สอง ปีกลับพบว่าทุกต้นถูกขโมยหม้อแบตเตอรี่ไปจนหมด ขณะที่ถนนบางสายก็ถูกขโมยเสาไฟฟ้าเหลือให้เห็นเพียงแค่ตอหม้อหรือว่าฐานรากเท่านั้นนะคะ คดีนี้ได้รับความสนใจจากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผลการสอบสวนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในการจัดซื้อจัดจ้างการกำหนดราคาและการใช้ช่องว่างของระเบียบราชการในการกำหนดสเปค ต่อมาได้ส่งสำนวนไปให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ช่วยตรวจสอบ ล่าสุดนายสุชาติกรวยกิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาค แปด เปิดเผยผลการตรวจสอบของปปช.ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยระบุว่าขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วแต่ได้สั่งกำชับให้ตรวจสอบอย่างละเอียดเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งจะมีการเอาผิดกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่กระบวนการเริ่มการประมูล
จากที่ทางทางสายข่าวของปปชส่งมาที่ว่ารถที่มาขนเสาโซลาร์เซลล์ไปเนี่ย ก็ถามว่ามันคือลักษณะของเสาเนี่ย เวลาขนไปก็ขนไปทั้งเสาไอ้รถประเภทที่ขนได้มันก็คงก็คงใกล้เคียงกับรถของของของหลวง แต่ว่าอย่าบอกว่ายังไงครับมันเรื่องอย่างนั้นแล้วก็พอรถที่มาขนมันก็เลยอาจจะไม่เป็นที่สังเกตของชาวบ้านแต่ว่ามันหลังจากนั้นมันเริ่มเริ่มผิดปกติมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆคือเดิมที เรื่องนี้ถามว่าทางปปชรับไปไต่สวนแล้วแต่ว่ายังอยู่ระหว่างที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดูว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องมีใครบ้าง
สำหรับคดีนี้มีคนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากนะคะมีทั้งอดีตข้าราชการระดับสูงข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันยังมีภาคเอกชนและพลเรือนที่เกี่ยวข้องอีกกว่า สามสิบ คน ส่วนเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่เคยอยู่ในสภาพใช้การได้เสียหายและถูกขโมยชิ้นส่วนไปแล้วทั้งหมดค่ะ